กลุ่ม1 ถึง 6พร้อม พร้อมยัง เริ่ม เอาใบเดียวใบเดียวคนละหนึ่งใบ คนละหนึ่งใบ คนที่สองเริ่ม คนละหนึ่งบัตรเท่านั้น หนึ่งบัตรเท่านั้น ยัง อะไร อะไรเนี่ย คนที่สามเริ่ม หนึ่งใบเท่านั้น หนึ่งคำ คนที่สี่เริ่ม ไม่ให้เอาคนเดิมนะ คนที่สี่ คนที่ห้าเริ่ม วิ่งระดับ100 เมตร100 เมตรไปเลย นี่กะละมังครูแตกเลยอ่ะคนที่หกเริ่ม ไหนอะ คนที่หกไม่มีหรอนั่นแหละครั้งที่หกพูดผิดครั้งที่หก อ่ะเอาเลยมาเลยมาเลย เฮ้ยทำไมคนเดียวสิ คนเดียว เดี๋ยวครูดูก่อนว่าเนี่ยทำกะละมังครูแตกเลย ครั้งต่อไปครั้งที่7เริ่ม เนี่ยบางกลุ่มก็ไม่คอนเซนเทรตเลยอ่ะ ใบเดียวนะคะใบเดียว แปะเลยนะคนที่8เริ่ม เราจะส่งกีฬาทีมชาติไปเลย เนี่ยถังกะละมังฉันแตกหมดเลย สุดฤทธิ์คนที่9เริ่ม เฮ้ยอย่าทำของครูโยพังสิ เดี๋ยวดูก่อนว่าเหลือเท่าไหร่ ยังได้อยู่ ครั้งที่10เริ่ม 100 เมตรกันไป100 เมตร ใบเดียวนะใบเดียวอย่าขี้โกงนะจ๊ะ สุดท้าย11เริ่ม11แล้วสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ภาษาไทยคำในภาษาต่างประเทศดูซิได้ไหมโอ้โหแตกวินาศปังปุริเย่หมดเลย เสร็จแล้วติดเลยติดแล้วก็เอามาส่งข้างๆหมดแล้วคำหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
กูแตกเลยหลายบอกวิ่งชน
รีบเรียงแล้วนำคำมาส่ง นำคำมาส่งตรงนี้
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
นักเรียนเรียงคำเสร็จแล้วเอามาส่งตรงนี้ เรียงให้ถูกต้อง ตั้งแถวตั้งแถวไว้เลยตรงล่มๆลูก
กูขอคนแรกกูขอคนแรก
ขอดูหน่อยนะจ๊ะ
ตามนี้ดิเหี้ย
นี่พูดจาไม่พอเลย นั่งลงเสร็จแล้วนั่งลงนั่งเดี๋ยวจะตรวจ
เช้าไอ้เด็กกระโปรง
ใค
โอ้ยเด็กกระโปรงโหพี่เจ้าโห
รพูดคำหยาบลบ10 คะแนน
ผมพูดเด็กกระโปรงเราไอ้ยี่โคตรเยอะญี่ปุ่น
มาทั้งกลุ่มสิคะลูกมาทั้งกลุ่ม
เราโคตรง่ายญี่ปุ่นโคตรเยอะขาสั้น
นั่งไว้ตั้งไว้
เด็กโคตรง่ายญี่ปุ่นอย่างเยอะพวกกู
นั่งลง
ไอเด็กไม่มีญี่ปุ่นสักอันเลย
ฮ่า
ไม่เอา
นั่งทางกลุ่มนั่งนั่ง
ไม่เอาญี่ปุ่นกูเลย กูไม่เอาญี่ปุ่นญี่ปุ่นข้าวโคตรเยอะดูดิ
นี่กลุ่มต่อไป
กูไม่เอาญี่ปุ่นอันนี้ดีกว่า ครูกลุ่มสี่นะครู
นั่นแหละนั่งลง กลุ่มไหนก็เหมือนกันแหละเดี๋ยวรู้ว่าใครชนะ
มันอยู่กลางกูวิ่งไกล
เสร็จไหม
คนไกลอะวิ่งไกลมันเหรอ
วิ่งวิ่งเหนื่อยใช่ไหม
จะเกิน ไอ้เหี้ยมาเล่แม่งชนกู กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่
ใช่ ครูบอกนั่งไหนก็ได้
เออไอออมใกล้
นั่งลง
โอ้น้องใกล้
นั่งลง
ไอ้พวกวิ่งกลุ่มนู้นไหมล่ะมึงนี่ไหมล่ะ
นั่งลง แหมนักเรียนตอนบ่ายๆถ้าครูไม่ให้วิ่งเธอก็นอนอยู่ดีไหม
เดี๋ยวครูขอวิ่งเนี่ยหมดเลยเนี่ยแข่งกัน
ไม่เอาเดี๋ยวเธอตายฉันติดคุกอีก
ไม่ตายครูไม่ตายชอบด้วยครู
นั่งลง
ชอบด้วย
ครบ
มาจากเลขทำไม